สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอดไลน์ตาม ID ไลน์ด้านล่างได้เลยนะครับมีโบนัสมากมายครับมีสิ่งให้ร่วมสนุกอีกเยอะนะครับถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ID ไลน์ที่ผมทิ้งเอาไว้ให้ ตาม ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับผมฝากกันด้วยนะครับ โอเคมาเริ่มกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นคลิปเกี่ยวกับข้อมูลหลังเกมทั้งหมดเลยนะครับส่วนเรื่องของ ข่าวความเคลื่อนไหวอื่นๆนะครับ ผมจะทยอยอัพให้นะครับในช่วง ราวๆเที่ยงๆนะครับประมาณนั้นเวลาเดิมนะฮะเป็นการอัปเดตเพิ่มเติมกัน นะครับก็คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังเกมกันดีกว่านะครับก็จบกันไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับเกมนัดแรก ของสโมสร Manchester United นะครับจบกันไปด้วยผลสกอร์3-1นะครับ แมนยูเจ้าบ้านเนี่ยได้ประตูจากดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะฮะนาทีที่80นะครับแล้วก็คริสตัลพาเลซทีมเยือนเนี่ย ได้ประตูจากทาวเซนนะครับแล้วก็เวลฟิซาฮานะฮะทั้ง2ประตูเลยครับ ในนาทีที่74เป็นการยิงลูกโทษแล้วก็นาทีที่85เป็นการ ยิงตอกฝาโลง Manchester United นั่นเองนะครับไทม์ไลน์ต่างๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถิติเดี๋ยวเรามาพูดถึงกัน เรามาดูการจัดทัพกันก่อนนะครับ ก็อย่างที่ผมวิเคราะห์กันออกมานะครับว่า คือตำแหน่งกองกลางเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยนหน่อยนะครับหรือบางทีดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงนะครับเพราะว่า เราทราบกันดีนะครับว่าโซชาเนี่ยมักจะใช้ กองกลางประเภทแบบ ยืนต่ำหรือว่ากองกลางคู่กันเนี่ยนะครับมันต้องมีใครคนใดคนหนึ่งเนี่ยเป็นมิดฟิลด์เชิงรับนะฮะซึ่งแน่นอนแหละถ้าใส่ทั้งดอนนี่ฟานเดอร์เบกใส่ทั้งบ็อกบาใส่ทั้งบรูโน่เข้ามาเนี่ย เรื่องของแนวรับเนี่ยเกมรับเนี่ยมันจะมีปัญหานะครับขนาดใส่แม็กโทมิเน่เข้ามาในเกมวันนี้ยังมีปัญหาอย่างหนักเลยนะครับก็ อย่างที่วิเคราะห์ไปก่อนเกมนั่นแหละนะครับก็เลยทำให้เกมเนี้ยส่งบ็อกบาลงนะครับแล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยนั่งไปก่อนควบคู่กับแม็กโทมิเน่ ภาพรวมเนี่ยชุดเล่นชุดเดิมครับเปลี่ยนแปลงแค่เดนิสเจมลงมาเป็นตัวจริงกรีนบูธเนี่ยเข้าใจได้เพราะว่า ยังไม่ 100% นะครับแล้วก็ในส่วนของแบ็คขวาเนี่ย ก็ใช้ฟอร์ซเมนซ่าไปก่อนนะครับก็โดนวิพากษ์วิจารณ์หนักนะครับในเกมวันนี้ก็คือรวมๆแล้วกัน นะครับภาพรวมก็คือ เราเนี่ยนะครับครองเกมกันได้นะครับ แล้วก็เกมรับมีปัญหาอย่างชัดเจนนะฮะ แล้วที่สำคัญก็คือแบ็คนี่แหละนะครับแบ็คทั้งสองข้างเนี่ยโดนเจาะนะครับโดยเฉพาะ ทางฝั่งฟอร์ซเมซ่านะครับแล้วก็ครองเกมได้แต่ว่าเข้าทำพื้นที่สุดท้ายเนี่ยไม่ดีนะครับนะนั่นคือสิ่งสำคัญเลยนะครับครองเกมอยู่ปากประตูของฝ่ายตรงข้ามนั่นแหละ ถ่ายบอลไปมาไปมานะครับแล้วก็โยนบอลไปมาไปมามันก็เข้าทำไม่ได้นะครับแต่ฝั่งของคริสตัลพาเลซเนี่ยเวลาสวนมาโอ้โหได้ลุ้นหลายครั้งเหมือนกันแล้วก็ หวาดเสียวจริงๆสำหรับแนวรับของทีมเราครับวันนี้คือมันไม่นิ่งเลยนะครับจริงๆมันเป็นแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วแล้วก็นัดเนี้ยคือโดนสวนมาแต่ละครั้งเนี่ยทำหวาดเสียวโดยตลอดนะครับ แล้วก็ลินเดเลิฟวันนี้ครับผลงานถือว่าเรตติ้งผมไปเช็คดูในสื่ออังกฤษหลายๆสื่อแล้วก็จากที่เราได้เห็นกันคือแบบผลงานไม่ดีจริงๆครับ คือ4แนวรับเนี่ยลินเลิฟโดนนะฮะ โฟสเบนซ่าโดนหนักสุดครับ2นี้โดนหนักสุดแม็กไวร์ก็โดนนะครับชอก็โดน ภาพรวมของผู้เล่นแมนยูวันนี้โดนหมดแหละนะครับแต่ว่าเอาเฉพาะที่ต้องโฟกัสเกี่ยวกับฟอร์มที่ย่ำแย่จริงๆเนี่ยมี2คนก็คือฟอร์โซเบนซ่าแล้วก็ทางเดียเลิฟนะครับที่มักจะโดนเจาะทางฝั่งขวาของทางแมนยูนั่นเองนะฮะแล้วก็เรามีการเปลี่ยนแปลงดอนนี่ฟานเดเบกลงมาแล้วก็ยิงประตูได้นะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงเมสันกรีนวูดลงมาก็ยังทำอะไรมากไม่ได้นะครับซึ่งอีกสิ่งหนึ่งที่ผมพยายามพูดถึงก็คือ เรายังไม่มีตัวที่เลี้ยงจี้เข้าไปเข้าทำในพื้นที่สุดท้ายครับแต่เราได้เห็นของคริสตัลพาเลซใช่ไหมครับเขามีวิลฟรีดซาฮาซึ่งสังเกตดูไหมครับที่วิลฟรีดซาฮาเลี้ยงเข้ามาเลี้ยงจี้เนี่ยนะฮะเขาดึงตัวประกบได้ 2-3 คนอ่ะเป็นประจำเลย หรือการเติมขึ้นมาของโชรูปหรือการเล่นเกมรุกของพวกจอร์แดนอาร์ยูอันดอตทาวเซนอย่างเงี้ยเขาเติมมาน้อยนะแต่ว่าด้วยเรื่องของเทคนิคความสามารถเฉพาะตัวเนี่ยมันสามารถ ดึงตัวประกบฝ่ายตรงข้ามมานะครับแล้วก็ทำให้เพื่อนที่เติมขึ้นมาด้านข้างเนี่ยมันมีช่องว่างในการเติมขึ้นมาแล้วก็เอาบอลเข้าไปทำประตูได้เราจะได้เห็นบ่อยๆว่าอย่างเช่นจังหวะวิลฟรีดซาฮาลากมาเนี่ยผู้เล่นแมนยูต้องมาลุมครับ 1-1 ไม่ไหวนะครับ 1-1 ไม่ไหวจริงๆวิลฟรีดซาฮาเนี่ยต้องใช้หลายคนซึ่งแบบนั้นแหละคือสิ่งที่แมนยูกำลังขาดหายอยู่ เมื่อก่อนเรายังได้เห็นแบบ แรดฟอร์ดทำทุกวันนี้แรดฟอร์ดแทบจะไม่ค่อยเห็นเลยครับในเรื่องของการพาทัวร์ต่างๆมาร์คซิยาวก็ เลี้ยงติดๆขัดถูกไหมครับเดนเน่เจมก็เล่นไม่ออกเลยนะครับในเกมแบบนี้นะฮะเมสันกรีนวูดลงมาก็เล่นไม่ออกเช่นเดียวกันนะครับคือส่วนใหญ่ครองเกมได้ดีสถิติดีแต่ว่าเข้าทำได้ไม่ดีครับยังเป็นปัญหาอยู่ในเรื่องนี้แล้วก็เป็นปัญหาตั้งแต่ ซีซั่นที่ผ่านมาแล้วในเรื่องของการเข้าทำนะครับเวลาเจอแพ็คแบบนี้ซึ่งพาเลซก็ต้องชมด้วยว่าเขาเล่นเกมแพ็คเกมรับได้ดีแล้วก็รอโต้กลับมีหวาดเสียวหลายครั้งนะครับนั่นคือสิ่งที่ผมพยายามอธิบายสรุปให้รับฟังกันนะครับไทม์ไลน์เนี่ยออกมาเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาเพิ่มเติมกันอีกนั่นแหละนะครับในเรื่องของเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งไทม์ไลน์เนี่ยเดี๋ยวเรามาลุยกันดีกว่านะครับมีอะไรน่าสนใจกันบ้าง สำหรับเกมนัดนี้เนี่ยนะครับ เริ่มเกมกันมานะครับก็รู้สึกว่าแมนยูเริ่มเกมได้ช้านะครับเริ่มมา7นาทีครับกลายมาเป็นคริสตัลพาเลซเนี่ย ยิงขึ้นนำก่อน 1-0 ครับเมื่อเชฟฟรีย์ชูรูปเนี่ยทะลุมาทางกราบซ้ายครับก่อนเปิดบอลยัดเข้ามา แล้วก็เป็นอันดอร์ทาวเซนโฉบเข้ามาแล้วก็ยิงเข้าไปนะครับซึ่งในบริเวณนั้นเนี่ย มีผู้เล่นของแมนยู2คนก็คือลุคชอกับแม็กไวร์แต่ว่าเอาไม่อยู่ครับคือทาวเซนโฉบมาแล้วก็ยิงนะครับ เหมือนกับทั้งคู่เนี่ยก็เหมือนมองที่บอลมากกว่าที่จะเป็นตัวประกบนะครับ แล้วก็แน่นอนครับโดนเจาะทางดินเดเลิฟที่เอาไม่อยู่ครับต้องทำได้ดีกว่านี้ในจังหวะของชูรุปที่เติมมาจังหวะนั้นต้องมีการเบียดมีการแบบเข้าไปกดดันนิดหน่อยแต่ว่าอาจจะประกบห่างแล้วก็ความเร็วสู้ไม่ได้ก็เลยโดนปาดบอลเข้าไปแล้วก็เป็นอันดอร์ทาวเซนเข้ามาโฉบยิงเข้าไปขึ้นนำ 1-0 นะครับ ต่อมาครับ Manchester United เนี่ยก็ยังตั้งเกมของตัวเองไม่ได้ครับนาทีที่22เนี่ยมีลุ้น2หนด้วยกันนะครับจากจังหวะของป็อกบานะครับยิงไกลทีแรกเนี่ยมันไม่ผ่านมือของผู้รักษาประตูของทางคริสตัลพาเลซครับแล้วก็เป็นหนที่2ก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่ครับที่มีการปั่นด้วยเท้าขวานะครับแล้วก็ มันไปฉลับออกหลังไปนะครับยังน่าเสียดายเลยในจังหวะนั้นนะครับ ต่อมาครับบรูโน่เนี่ยก็ยังปั้นเกมแทบไม่ได้เลยครับบรูโน่วันนี้ก็โดนประกบแล้วก็ มีการเสียบอลบ่อยครั้งเหมือนกันอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ เพิ่งกลับมาฟิตซ้อมด้วยส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันแหละผู้เล่นหลายคนก็ดูจะไม่ฟิตด้วยนะครับแต่นั่นไม่ใช่ข้ออ้างครับนะ คือคุณต้องพร้อมแล้วอ่ะแล้วคุณต้องเล่นให้ดีที่สุดอ่ะแต่ว่าหลายๆคนก็วันนี้ก็ต่ำกว่ามาตรฐานหลายคนเหมือนกันนะครับบรูโน่ก็ยังประติดประต่อเกมไม่ได้นะครับจะไปพึ่งแต่บรูโน่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ด้วยดิแล้วแต่คนอื่นก็ต้องช่วยเขาอ่ะนะครับแล้วก็นาทีที่6เนี่ยก็มีการลองยิงหน้ากรอบเขตโทษนะครับแต่ว่าบอลมันก็ผ่านผู้รักษาประตูของคริสตัลพาเลซไปอีกนะครับก็ยังเซฟเอาไว้ได้นะครับท้ายครึ่งแรกเนี่ยนะครับพาเลซเนี่ยเกือบหนีห่างจากซาฮาครับจ่ายบอลให้จอร์แดนอายูครับ ยิงด้วยขวาแต่ว่าเดบิด เดเคอาเนี่ย ปัดออกไปได้ครับจังหวะนั้นคือผมคิดว่าเข้าไปแล้วแหละแต่เดเคอายังสู้เซฟอีกนะครับถือว่าสุดยอดเป็นอย่างมากในจังหวะนั้น นะครับก็ได้รับคำชมกันไปนะครับ แล้วก็ครึ่งหลังครับแมนยูเนี่ยมีการเปลี่ยนตัวเอาเมสันกรีนวูดลงมานะครับ พอเมสันกรีนวูดลงมาเนี่ยนะครับเกมของแมนยูก็ดูดีขึ้นเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็แทบจะไม่ได้สร้างความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายของพาเลซได้เลยนะครับ แล้วก็มีการโดนทีมเยือนเนี่ยสวนกลับแบบสวยๆหลายต่อหลายครั้งมากนะครับ และแล้วเนี่ยมันก็มาเกิดเหตุการณ์ดราม่ากันเกิดขึ้นในเรื่องของจังหวะการยิงลูกโทษนะครับ ที่อายุเนี่ยลากบอลหลุดเข้าไปแล้วก็พยายามดีดด้วยเท้าขวานะครับแต่ว่าบอลเนี่ยมันไปชนแขนลินเดเลิฟจริงๆ เขาปล่อยเล่นไปแล้วนะครับแต่ว่าผู้ตัดสินเนี่ยได้รับการเช็คมาจาก VR นะฮะทีมงาน VR แล้วก็ตัดสินว่าโอเคตัดสินย้อนหลังนั่นคือลูกโทษนะครับ แล้วก็เดคยาเนี่ยเซฟไปแล้วครับรอบแรกนะครับแต่ว่า คือเดเคอาเนี่ยไปขยับออกนอกเส้นก่อนนะครับก็เลยทำให้ต้องมาเตะรอบ2พอเตะรอบ2ก็เป็นเวลฟิซาฮานี่แหละยิงเข้าไปนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดราม่ากันออกมานะครับแล้วก็เดเคอาแล้วก็ทีมงานของแมนยูก็ไม่พอใจนะครับ ซึ่งก็มาจากลินเลิฟอีกแล้วในเรื่องของการเสียลูกโทษในเกมวันนี้นะครับ แมนยูครับก็ยังไม่ถอดใจนะไล่มาเป็น2-1นะครับเมื่อฟาซูเมนซ่าเนี่ยเปิดจากฝั่งขวาเข้ามานะครับแนวรับทีมเยือนก็สกัดกันได้ไม่ดีครับสุดท้ายเนี่ย ไปเข้าทางดอนนี่ฟานเดอร์เบคครับแล้วก็วางเท้ายิงเข้าไปในกรอบเขตโทษนั่นแหละ คือถือว่ายืนถูกที่ถูกเวลาแล้วกัน แล้วก็ในนาทีที่ 85 เนี่ยความหวังของทางแมนยูเนี่ยก็แทบจะหมดไปเลยนะครับเมื่อทางพาเลซเนี่ยมายิงประตูขึ้นนำอีกเป็นประตูที่3นะครับ ก็มาจากจังหวะที่มิเชลนะครับผ่านบอลเรียดจากด้านซ้ายครับขึ้นมาหน้ากรอบเขตโทษนะครับแล้วก็เป็นลินเดเลิฟครับที่ คือเข้าบอลก่อนนะแต่ว่า ทำได้ไม่ดีพอครับบังบอลได้ไม่ดีพอแล้วก็โดนวิฟิซาฮาที่มีเทคนิคที่ดีการทรงตัวที่ดีความเร็วด้วยนะครับแย่งบอลไปแล้วก็ลากเข้าไปแล้วก็ยิงเข้าไปเสาแรกไม่เหลือครับจบเกมก็สู้ไม่ได้ครับเกมแบบนี้นะฮะคือจะพูดว่าสู้ไม่ได้แบบ 100% ไหมไม่ถึงขนาดนั้นอย่างที่ผมบอกไปก็คือสู้ได้ครองเกมได้ นะครับทำบอลได้เคลื่อนไหวได้นะครับแต่ว่าจบไม่ได้เท่านั้นเองแต่พาเลซเขามีโอกาสแต่ละครั้งแต่มันได้ลุ้นมากกว่าแมนยูเท่านั้นเองนะครับก็คือเรื่องของการจบสกอร์พาเลซทำได้ดีกว่านะครับแล้วก็พาเลซเขาก็มาตามสูตรของเขาก็คือ ทิ้งตัวมีความเร็วไว้ด้านหน้านะครับพอแมนยูลงไม่ทันก็จะโดนสวนนะครับจะเห็นได้ว่าการสวนของพาเลซเนี่ยใช้ผู้เล่นเพียงแค่2ราย3รายเท่านั้นเองนะครับไม่ได้เยอะเลยแต่ว่าเขาทำลายแนวรับของทางแมนยูได้แล้วก็แมนยูมีการออกบอลพลาดหรือว่า รนหลายๆจังหวะจากแนวรับด้วยการออกบอลจากแนวรับลนหลายจังหวะจริงๆครับมีการจ่ายบอลเสียมีการจ่ายบอลที่ไม่ดี นะครับออกบอลไม่ดีเลยวันนี้ก็ภาพรวมมันไม่ดีนะครับนะเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานหลายผู้เล่นเหมือนกันถ้าผมจัดเรตติ้งนะในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่าเล่นได้ต่ำกว่ามาตรฐานหลายคนนะครับ ก็เป็นเกมแรกที่ออกสตาร์ทไม่ดีจริงๆครับไม่รู้จะใช้คำไหนนะแต่ว่าผมสรุปไปแล้วเมื่อช่วงต้นคลิปนะฮะก็ ไทม์ไลน์ประมาณนี้นะครับส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ทีนี้เรามาเคาะประเด็นเพิ่มเติมกันดีกว่านะครับ6ประเด็นที่น่าสนใจนะครับ ประเด็นแรกผมจะสรุปให้ฟังก็คือแมนยูเริ่มเกมได้ช้าครับจนทำให้มีการเสียประตูนะฮะนั่นคือสิ่งสำคัญเลยนะครับ แล้วก็พาเลซฉกฉวยโอกาสนั้นแล้วก็เป็นประตูกันได้ก็คือเริ่มเกมได้ช้าแล้วกันนี่คือ ประเด็นเรื่องแรก2ครับลินเดเลิฟครับ ถือว่าเริ่มต้นซีซั่นได้ไม่ดีครับ แล้วยิ่งมีข่าวว่าแมนยูต้องการเสริมเซนเตอร์รายใหม่เนี่ยโอ้โหชัดเจนเลยครับว่าดูตามทรงแล้วเนี่ยควรที่จะเสริมนะฮะเพราะลินเดเลิฟโดนทำลายเละเลยครับเกมนัดนี้นะฮะ น่าจะเสียความมั่นใจไปเยอะด้วยครับแต่ว่าอ่ะถ้าไม่เสริมก็ต้องรอดูกันว่า ตัวที่ขึ้นมาแทนอย่างอิลิกบายี่ตวนเซเบ้เนี่ยนะครับจะไหวไหมนะครับ นะเอาเป็นว่า ไอ้เรื่องของการเสริมเซนเตอร์เนี่ยถามว่าอยากได้ไหมอยากได้เหมือนกันแหละผมก็อยากได้ ผมก็เชื่อว่าแฟนบอลหลายๆคนก็อยากได้แต่ให้ดูนะครับว่าแค่แนวรุก ตำแหน่งที่เราต้องการเนี่ยมันยังไม่ได้เลยอ่ะ จะไปเอาเซนเตอร์ซะแล้วนะครับขอแค่จะดอนซานโชคนเดียวหรือว่าริมเส้นฝั่งขวาสักหนึ่งคนเนี่ยโอ้โหยังยากเลยครับ เพราะฉะนั้นรอดูก่อนในเรื่องของตัวริมเส้นถ้าเกิดเราได้ในเร็วๆนี้นะครับ ก่อนปิดตลาดแล้วก็มีเวลาเหลือให้เรื่องของการช็อปเซนเตอร์เนี่ยผมคิดว่าอ่ะคอยมาลุ้นกันก็ได้ แต่ถ้าเคาะประเด็นกันก็คือประเด็นที่2ก็คือลินเดเลิฟเนี่ยผลงานไม่ดีตั้งแต่ ช่วงเริ่มต้นซีซั่นเลยนะครับคือผมย้ำนะว่าแนวรับของแมนยูทั้ง4คนเนี่ยคือแบบ โอเคแหละมีส่วนผิดพลาดหมดแต่หนักที่สุดก็เป็นทางฝั่งขวา นะครับที่ยืนก็คือฟอร์ซเวนซ่าแล้วก็ลินเดเลิฟนะครับ แล้วผมจะอ้าง heat map ด้วยหรือว่าการยืนตำแหน่งการ เข้าทำเกมรุกของคริสตัลพาเลซเนี่ยส่วนใหญ่ไป ทางฝั่งขวากี่เปอร์เซ็นต์นะครับ3ครับก็คือ เรื่องของตำแหน่งปีกขวาครับยังมีปัญหานะครับแนวรุกวันนี้ของแมนยูก็มีปัญหาเช่นเดียวกันแหละภาพรวมนะครับแต่ว่าปีกขวาเนี่ยเป็นตำแหน่งที่เราแก้ไขไม่ได้เลยนะครับแล้วก็เดนเน่เจมก็เป็นอีกครั้งแหละที่เล่นไม่ออกเมสันกรีนวูดอาจจะมีหวือหวาอยู่บ้างแต่ว่าก็ทำอะไรมากไม่ได้นะครับก็นี่คือประเด็นที่3ที่ แมนยูเห็นแล้วเราก็ต้องแก้ไขนะครับซึ่ง เอ็ดวูดเวิร์ดมานั่งดูเกมวันนี้ด้วยนะครับคุณก็น่าจะเห็นแล้วนะว่าตอนนี้ตัวผู้เล่นมันไม่พอจริงๆนะครับกองหน้าหนึ่งเลยนะครับกองหน้าที่เป็นกองหน้าจริงๆอาจจะมีอิกาโลอยู่โอเคนะครับแต่ว่า เราอาจจะไปมองถึงตัวริมเส้นด้วยเซนเตอร์ด้วยคือต้องเพิ่มแหละต้องซื้อด่วนแล้วนะครับนะในตอนนี้ครับชัดเจน แล้วก็ประเด็นที่4นะครับก็คือ วันนี้นะครับวันนี้แมนยูไม่ได้เลือกตัวสดๆเข้าไปนะครับก็คือหมายถึงดอนนี่ฟานเดอร์เบกนะฮะ คือที่ผมหมายถึงทำไมไม่เลือกดอนนี่ฟานเดอร์เบกเนี่ยเพราะว่า ให้ดูตัวเลือกที่เลือกลงไปอย่างเช่นบ็อกบาร์ครับบ็อกบาร์เนี่ยโอเคสมควรเป็นตัวจริงก็จริงแต่ว่าพ็อกบาร์เนี่ยเพิ่งกลับมาร่วมซ้อมได้เพราะฉะนั้น ดอนนี่ฟานเดอร์เบกที่สดอยู่แล้วที่มีการซ้อมที่หนักกว่าบ็อกบาร์ก่อนหน้านั้นอยู่แล้วเนี่ยควรที่จะได้รับโอกาสนะครับ นะเพราะฉะนั้นเกมวันนี้โอเคมันอาจจะเป็นหลังเกมที่ใครๆก็พูดถึงกันได้แต่มันก็ควรที่จะเป็นดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้รับโอกาสก่อนนะครับแต่ว่าดันเป็นว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกเป็นตัวสำรองแล้วก็แสดงให้เห็นว่าลงมาแล้วก็เขาสามารถกดประตูให้กับแมนยูได้ด้วยนะครับในเกมนัดนี้ นี่คือการตัดสินใจของโซชาในเรื่องของการเลือกผู้เล่นด้วยนะครับแล้วก็โดนวิพากษ์วิจารณ์เยอะนะในเรื่องของการจัดตำแหน่งต่างๆในเกมวันนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของดราม่าลูกโทษครับผมอธิบายไปแล้วนะครับนะในเรื่องลูกโทษนะว่ามีดราม่าอะไรในเรื่องของการไล่ไทม์ไลน์นะครับก็ถือว่าเราโดนไปนะครับในเรื่องนั้นนะครับไม่รอดนะครับถึงแม้ว่าจะมีการประท้วงจากข้างสนามว่าเฮ้ยมันเซฟได้แล้วอ่ะจะมาเตะใหม่ทำไมหรือว่าอะไรยังไงแต่ก็ช่วยไม่ได้ครับ VR เช็คอีกรอบก็ โอเคตามกฎก็ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ ประเด็นที่6ครับเริ่มต้นได้ไม่ดีแบบนี้ครับ แมนยูเกมต่อไปจะเสียความมั่นใจหรือเปล่านะครับมันอาจจะมีผลก็ได้นะในเรื่องของความมั่นใจนะครับเพราะว่าโดนคาบ้านด้วยครับที่สำคัญเนี่ย 3-1 เลย นะฮะก็อาจจะมีผลก็ได้ในเรื่องนั้นนะครับในเกมต่อไปก็ได้ โอเคนะครับนี่คือ6ประเด็นที่น่าสนใจนะครับในเรื่องของสโมสรแมนยู เรื่องของสถิติหลังเกมนะครับ นัดนี้แมนยูเนี่ยมีการยิงประตูหรือว่าโอกาสการยิง17ครั้งนะครับ17-14 เยอะกว่าทีมเยือนนะครับแต่ว่ากลับเป็นว่า ทาง พาเลซเนี่ยยิงเข้ากรอบเยอะกว่าซึ่ง17ครั้งเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็ยิงออกนอกกรอบยิงติดบล็อกครับส่วนใหญ่นะก็อย่างที่เราพูดถึงกันแหละว่าพื้นที่สุดท้ายเราไม่ดี สถิติอย่างที่ผมบอกไปมันก็ชัดเจนแน่นอนนะครับแล้วก็การครองบอลครับไม่ต้องพูดถึง 76-24 นะครับแมนยูทำได้ดีกว่า การผ่านบอลสำเร็จแมนยูก็ทำได้ดีกว่า การเลี้ยงผ่านคู่แข่งก็ทำได้ดีกว่า แต่ว่าสถิติสวยหรูไปก็เท่านั้นเมื่อคุณจบสกอร์ไม่ได้ถูกไหมครับนะก็ตามระเบียบ เรื่องของการยืนตำแหน่งนะครับ ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะฮะพาเลซเนี่ยบุกเฉพาะด้านซ้ายหรือว่าด้านขวาของแมนยูเนี่ยถ้าเป็น 100% เนี่ยพาเลซบุกทางด้านขวาของทางแมนยูเนี่ย เกือบ 100% ครับประมาณ 80% ได้จากการที่ผมได้ดู heat map ส่วนทางฝั่งลุคชอเขาบุกน้อยมาก เขารู้ครับว่าฟอร์ซเบนซ่าเนี่ยนะครับก็ คือมีผลงานอย่างไรนะครับเขารู้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลินเดเลิฟมีผลงานอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นทางฝั่งขวาโดนเล่นงานเยอะมากส่วนทางแม็กไวร์ทางลุคชอเนี่ยเขาบุกน้อยครับ พอเขาได้ประตูลูกแรกจากทางฝั่งขวาของทางแมนยูเนี่ยเขาก็เอาอีกเลยครับโจมตีใส่ฝั่งนั้นเนี่ยบ่อยมากนะครับก็มันเป็นผลเลยนะครับ คือลินเลิฟจะมีจังหวะดีๆก็คือจังหวะที่ไล่เวลฟิซาฮามานั่นแหละแต่ว่าจังหวะนั้นน่ะต้องชมบูโน่ด้วยบูโน่เขาตามมาแล้วก็ปิดช่องว่างในเรื่องของการตัดเข้าในนะครับนะ โอเคนะครับนี่คือเปอร์เซ็นต์การยืน heat map ส่วนแมนยูไม่ต้องพูดถึงอะไรมากมายผมอธิบายไปพอสมควรครับการยืนตำแหน่งส่วนใหญ่ก็ยืนแบบทั่วสนามนะครับแล้วก็แนวรับดันขึ้นสูงแต่ว่าพื้นที่สุดท้ายทำได้ไม่ดีนะครับก็ย้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับในเรื่องนั้น โอเคนะครับก็หมดแล้วแหละนะครับนี่คือหลังเกมที่เอามาพูดถึงกันนะครับเกี่ยวกับเกมที่ Manchester United พบกับคริสตัลพาเลซก็ต้องย้ำเหมือนเดิมนะครับว่าเอ็ดวูดเวิร์ดนะครับคุณเห็นแล้วนะฮะ ในเรื่องของ ตัวเลือกที่มีอยู่เนี่ยมันไม่เพียงพอนะครับ คุณต้องจัดมาให้โซชาแหละนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้อยู่ผมคิดว่า มันก็วนลูปเดิมนะครับ ก็คือแบบยังเป็นทรงแบบนี้นะครับ เห็นได้อย่างชัดเจนอะว่าอะไรเป็นอะไรตอนนี้นะครับนะเพราะฉะนั้นคุณช้าไม่ได้แล้วนะครับ เวลามันยังพอมีนะ ซื้อตอนนี้ มันก็จะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องของเกมต่อๆไปได้นะครับ แต่ว่าช้ากว่านี้ก็คือแบบ อาจจะไหลเลยก็ได้นะครับ ก็โอเค ประมาณนี้แล้วกัน นะส่วนแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ทีนี้ผมจะมาทิ้งท้ายกันหน่อยนะครับ ในเรื่องของอเล็กเตลเลสเล็กน้อยนะ เพราะว่าผมเห็นข่าวพอดี มีข่าวมาอัปเดตพอดีนะครับ ในเรื่องของอเล็กเตลเลสนะฮะ ซึ่ง มีข่าวออกมาอย่างไรกันบ้างนะครับ สำหรับอเล็กเตลเลส อเล็กเตลเลสเนี่ยมีข่าวเชื่อมโยงกับเปเชด้วยนะครับ แล้วก็เราทราบกันดีอยู่แล้วว่านักเตะรายนี้มีเรื่องของการทำข้อตกลงกับทางแมนยูเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่ามีข่าวว่าเปเชเตรียมที่จะปาดหน้า ซึ่งข่าวล่าสุดโทมัสทูเคิลเนี่ยออกมาการันตีครับว่าเขาไม่ได้ต้องการแบ็กซ้าย ตำแหน่งที่เปเชต้องการจริงๆอ่ะก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกพวกเซนเตอร์ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นตัดเรื่องของเปเชไปได้เลยนะครับ ก็เท่ากับว่าแมนยูเนี่ยเป็นตัวเต็ง ก็อยู่ที่แมนยูแล้วครับว่าจะจริงจังมากน้อยแค่ไหนหรือจะปล่อยให้หลุดมือไปอีก เพราะแน่นอนครับมันไม่ใช่เพียงแค่เปเชทีมเดียวที่เข้ามาเป็นคู่แข่ง ก่อนหน้านั้นก็จะมีข่าวกับ ทางแอตมาดริดด้วยนะครับ แล้วก็ทีมหลายๆทีมในลีกสเปนก็ให้ความสนใจอเล็กเตเลสด้วย นะครับ ก็โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับ นี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่เอามาเคาะประเด็นกันหลังเกมนะครับ แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ